โอ้ยแสงแรกยามเช้าสวยมากวันนี้
กี่นาที
แสงสีทองนะคะ มุ่งหน้าสู่จันทบุรีค่ะ วันนี้ไปงานปิด แม่โฉนด อ่านแล้วค่ะ จันทบุรีนะคะ งานปิดวันนี้
อะไรนี้ไม่ค่อยค่อยที่ว่างเลยนะ
ข้าวโพด
ไม่ไม่ไม่
หลักกิโลเก้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปเรื่อยๆไปถึง
ตรงไปอีกตรงไปอีกตรงไปอีก
ไปถึงมะลิลามะลิแลอะไรนั่นแหละ
ซอยมารีลาซอยมารีลาอะไรอั้นขวามือนี่ไง
เห็นป้ายเลยอันแล้วค่ะซอยมะลิลาไหมเดี๋ยวเราจะได้เลี้ยว
เลิกเลิก
เนี่ยซอยมะลิลา
ใช่
เข้าแล้วค่ะ เข้างานแล้วอันแล้วค่ะ วันอาทิตย์ที่สิบนะคะ
แล้วพี่ทำไมไม่รีบเลี้ยวเร็วๆอ่ะ
รถมาเร็วมากเลย นี่นะคะ ป้ายใหญ่เลย
ตามแบบครูเกต
นั่นแหละมันปักหมุดดื้อ
ตามันดื้ออะรถไปทางไหนอะ
แต่พี่ประชาเข้าทางนี้หรือเปล่าเขามาทางนู้นหรือเปล่า
อ่า
เนี่ยมันมาได้ทางนู้น
อ่ามาได้ก็มา
นู่นไง
มาได้ก็มา นี่เจอป้ายไรอันแล้วนะคะ สวนยาสักค่ะ งานทำบุญ
เออทำป้ายแบบนี้หน้าปากทางเทศบาลสักอันเดียวนะ
เออ เอาดิคนมาเต็มบ้านเธอแน่ รักแท้ค่ะ ระยะทางเข้าป่าเข้าดงแม่ก็มาเด้อ ไปเหนือล่องใต้แม่ก็ไปสุดกูแล้วเนาะ วันนี้มาตะวันออกนะคะ วันซืนอยู่พัทลุง มีการไปลอดถ้ำโดยจมูกแหว่งเป็นแถว
หลานหนูบอกว่าอาตาไปถ้ำมรกตเปล่าบอกไม่ได้ไปไปถ้ำไอ้นี่ก็ถ้ำหางของมังกร
เออ
นี่แหละเลี้ยวซ้าย
เจอป้ายไรอันแล้วไม่ผิดนะ เนี่ยเจอแล้วค่ะ เดี๋ยวรอแจ็คถอยหลังนิดนึง รถแจ็คก่อนนะ รถแจ็คมันเตี้ย อุ้ยเกือบคูด ท้ายเกือบคูด
โอ้เดียโอ้โหก็ตั้งใจเพราะว่ารถเตี้ย
โอ้ย เนี่ยท้ายมันเนี่ยมันเป็นหลุมไง
ปีหน้ามันยังบอกจะมันได้เอาของใหม่
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเบาก่อนเบา
อีกสองปีมันบอกมันเอาของใหม่มันก็ยังโหลดอีกอ่ะ
เนี่ย
บอกมันจะโหลดไงมันบอกคนมันชอบว่าเงี้ย
มันลากพื้นเลยนะ
ของผมก็แบบนี้เรา
ที่ทางเข้างานแล้วนะคะ
อย่าบอกพี่บัญชามาถึงแล้วนะนู่น
ทางเข้างานสวนย่าศักดิ์นะคะ แม่โฉนด
พี่พี่ลิ้นพอเห็นพอเห็น
ถึงงานบ้านแม่โฉนดแล้วค่ะ ย่าศักดิ์นะคะ บรรยากาศงานนะคะ เขาบอกให้ทานอาหารกันก่อนค่ะ รถเรามาห้าคันวันนี้ ดีนะฝนไม่ตกขอให้ฟ้าโปร่ง ถึงงานแล้วนะคะ วันนี้วันอาทิตย์สีแดงค่ะ แมวหิ้ว มีรถหลงคันหนึ่งค่ะ ที่งานแม่ก็ทำอาหารเลี้ยงเนี่ยนะคะ เป็นบุฟเฟ่ อาหารบุฟเฟ่นะคะ มีขนมจีบด้วยค่ะ ว้าว เขาบอกโอ้ยของโปรดเลย นี่ของโปรดเลย เขาบอกคนตลาดคนจันทร์เขาจะเลี้ยงอาหารดี นี่มีห่อหมกด้วยค่ะ แม่แม่เรามาจากกรุงเทพห้าคันรถค่ะ ตอนนี้แม่โฉนดเลี้ยงอาหาร มีไข่พะโล้ มีผัดหมี่จันทร์มีห่อหมกด้วยนะคะโอ้ไข่ต้มน่าทานมากเลย
ไม่รู้อะไรอ่ะไข่อะไรอ่ะ
แอบดูกับข้าวนะคะ เดี๋ยวทานค่ะ บรรยากาศบริเวณงานบ้านแม่โฉนดนะคะ